สบายดีทุกคน มื้อนี้พวกเราพาทุกคนมาย่างตลาดเช้านั่นเอง อันนี้จะอยู่ข้างวัดใหม่เด้อ จะเป็นห้อมเข้าไป เอิ้นว่าตลาดเช้า เขาเจ้าก็จะขายประมาณนี้เนาะ มีมะค้อ ดอกไม้ มักเกี้ยงเนาะ แล้วก็จะมีเครื่องหัตถกรรมที่อยู่ด้านในเนาะ ทางด้านนอกนี่ก็จะมีตองเนาะเขาเจ้าจะขายคือกับ
โตปลาโตเอี้ยนโตกบโตกุ้งก็มี
เครื่องเคี้ยวหมากประมาณนี้ แล้วก็จะมีผักหมี่สี่ใบเนาะ อันนี้จะเป็นหนังยำเด้อ มีทั้งหมากไม้ มีทั้งสัตว์เนาะ สัตว์นี่ก็จะมีปูแป้งเนาะที่ว่าเห็นหลายๆเลย มีทั้งปูแป้ง มีทั้งกบ มีทั้งเอี้ยน มีทั้งปลาเนาะ ก็จะประมาณนี้เด้อทุกคน อันนี้ก็จะย่างเข้ามาเนาะ บรรยากาศก็คือมื้อนี้ก็คนหลายแฮงเนาะ โอ้ ก็จะมีเครื่องอาหารของหลวงพระบางได้เด้อย่างไปเนาะก็จะเห็นขนมบาบินเนาะ ขนมนี้มันขนมหลวงพระบาง โอเค มีปูแป้ง มีนางต่อเนาะ อันนี้พอดีแม่นยามเลยเนาะ เวลาที่ฮอดวันศีลเนาะ เขาเจ้าก็จะขายดอกไม้พร้อม ในแต่ละมื้อก็มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาตลาดเช้านี้อย่างหลวงหลายเนาะ เพราะว่าแม่ค้านี่จะต้องตื่นแต่เช้าๆเพื่อมาเปิดร้าน อันนี้เขาเจ้าขายดอกไม้เพื่อบูชาวันศีลเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขนมหวานเด้อ หลังจากเรากินข้าวแล้วเราก็มักจะรับประทานขนมหวานเนาะ มาฮอดเส้นทางนี้จะมีทางแยกสองทาง เบื้องซ้ายและเบื้องขวาเนาะ เบื้องซ้ายนี้ส่วนหลายเขาเจ้าจะขายเป็นอาหารการกินและของกินสุกเนาะ แล้วมื้อนี้เราจะย่างมาเบื้องขวาเนาะ เบื้องขวานี้ก็จะขายเครื่องหัตถกรรม ขายซิ่นกระเป๋าเนาะ ที่เป็นงานแฮนด์เมด เฮ็ดจากหลวงพระบางแด่ แล้วก็มีนำเข้าแด่เนาะ นำเข้าจากแต่ละแขวงก็มีเช่นเดียวกัน ส่วนในตลาดนี้เนาะก็จะมีเรือนพักและร้านอาหารอยู่เช่นเดียวกันเด้อ ผู้ใดที่อยากพักใกล้ๆตลาด หรือว่าสะดวกสบายในการไปมาตลาดกลางคืนเนาะ ก็สามารถมาพักได้ ตอนนี้แม่นเราย่างเลาะเบิ่งเนาะ ส่วนหลายก็คล้ายคือกับตลาดกลางคืนแด่เนาะสำหรับเบื้องนี้ ต่อไปเนาะ อันนี้จะเป็นหวีเนาะ หรือว่าเครื่องนวด ก็มีหลายแบบเนาะ เฮ็ดมาจากข้าวจามมณีนั่นเอง ไอ้แก้วอันนี้ก็แม่นน่ะ เฮ็ดมาจากข้าวควายนะแม่
ตัวนี้จะเป็นข้าวจามรี ข้าวจามรีมันก็คล้ายข้าววัวข้าวควายนี่
อืม ลาทุกคนไปพร้อมหมูแหนมแซ่บๆเด้อ เรามาซื้อหมูแหนมสิบพัน อันนี้ก็จะเอิ้นว่าส้มผักกาด มีทั้งแจ่วบอง แจ่วน้ำผัก และมีไส้อั่วนำเด้อ